พร้อมพร้อมยังกดยัง กราบสวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาสาธิตนี่ครับวิธีการปอกทุเรียนหมอนทองนะครับด้วยมีดอีโต้นะครับ อันนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ว่าเป็นการปอกครั้งแรกนะครับนะไม่เคยปอกมาก่อนเลยนะครับนะ วิธีการปอกทุเรียนนะครับ เราก็ต้องมีอุปกรณ์เสริมนะครับหนึ่งหมวกสองมีดนะครับ จากนั้นเราก็มาที่ทุเรียนนะครับ เราเจาะไปที่ร่องนะครับ ร่องของมันนะครับ นะ แล้วก็มีดกดลงไปเลยนะครับ กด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 นะครับ นะ กดลงไปนะครับ จากนั้นเราก็ พลิกมาอีกด้านนะครับ ดูที่ตรงเป็นร่องเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็เอามีดนะครับ กดลงไปครับ นะเราก็ค่อยๆเฉือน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 ไปนะครับ อย่างนี้นะครับนะโอ๊ย นะต้องใช้พลังเยอะนิดนึงนะครับนะค่อนข้างเหนื่อยนะครับ นะ เมื่อได้แล้วนะครับ ให้เรานะครับทำการแบะออกมานะครับ อ่าอันนี้เราแบะออกมาแล้วนะครับ เราก็จะสามารถที่จะแกะ ออกมานะครับทีละพูนะครับ เราเริ่มต้นที่พูนี้ก่อนนะครับ อันนี้ซึ่งเราแกะออกมาแล้วนะครับ ทุเรียนค่อนข้างแหลมคมนะครับนะ เราก็ได้มาหนึ่งพูแล้วนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็ทำการ เลาะตรงนี้ออกนะครับ อืมปึ๊บ นะ จากนั้นนะครับ ส่วนที่เป็นด้านบนตรงนี้นะครับ แล้วก็เลาะออกไปนะครับ อืม จากนั้นเราก็เฉาะนะครับ พลิกมาด้านนี้นะครับ เฉาะนิดนึงนะครับ เพื่อให้มันง่ายต่อการฉีกนะครับ นะครับ สองด้านเลยนะครับ ด้านบนด้านล่างนะครับ อ่านะครับ เมื่อได้แล้วนะครับ เราก็จะทำการแงะ มันออกมานะครับ แงะเอาเนื้อนะครับ ทุเรียนออกมานะครับ วิธีการก็ไม่ยากครับ เห็นไหมครับ นี่ สุดยอดเลยครับ เราก็ได้ทุเรียนออกมานะครับหนึ่งพูซึ่งมี ค่อนข้างสมบูรณ์แบบนะครับ แล้วก็ได้แผลมานิดนึงนะครับ จากการโดนหนามทุเรียนทิ่มนะครับ อันนี้ก็ขอนำเสนอแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่าบอกตามตรงว่าไม่ไหวแล้วนะครับ วันนี้ก็ขอ กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ งวดหน้าจะมาปอกอะไรให้ดูติดตามดูนะครับ ขอบคุณมากครับ